เตือนภัยหลอกลงทุนแชร์ลูกโซ่ที่มาในรูปแบบของธุรกิจขายตรงค่ะ แล้วทั้งสองอย่างนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ สมาคมการขายตรงไทยได้เปรียบเทียบความแตกต่างไว้แบบนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ ค่าสมัครไม่แพงและใช้เป็นค่าคู่มือเอกสารและสินค้าตัวอย่าง แต่แชร์ลูกโซ่ค่าสมัครสูง มักหลอกให้จ่ายค่าอบรมหรือซื้อสินค้าเกินความต้องการ ข้อ 2 จำหน่ายสินค้าหลากหลายคุณภาพสูง ยอดขายมาจากลูกค้าซื้อซ้ำ ส่วนแชร์ลูกโซ่ไม่สนใจที่จะขายสินค้าคุณภาพข้อ 3 มีการรับประกันความพึงพอใจ เปลี่ยนหรือคืนสินค้าได้ แต่แชร์ลูกโซ่ไม่มีนโยบายรับซื้อสินค้าคืน ข้อ 4 ธุรกิจขายตรงที่ถูกต้อง ตระหนักถึงการดำเนินธุรกิจระยะยาว ส่วนแชร์ลูกโซ่ร่ำรวยในเวลาอันสั้น ผู้เข้าร่วมจำนวนมากที่ฐานของพีระมิดจะเป็นผู้จ่ายเงินให้คนไม่กี่คนที่อยู่บนยอดของพีระมิด ข้อ 5 การจ่ายผลตอบแทน รายได้และตำแหน่งมาจากยอดขายที่ขายสินค้าได้ แต่แชร์ลูกโซ่สามารถซื้อตำแหน่งได้ ข้อ 6 แชร์ลูกโซ่ไม่เน้นขายสินค้าให้ผู้บริโภค แต่ผลกำไรมาจากสมาชิกใหม่ที่จะต้องซื้อสินค้าตุนและรับภาระขายไม่ได้ ข้อ 7 นะคะ หลอกลวงคนให้เข้ามาในระบบแล้วก็หลอกลวงเรื่องของค่าตอบแทนค่ะ นอกจากนี้ไม่มีใบอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบค่ะ ติดตามสาระเร็วได้ทาง SPACEBAR ค่ะ